เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ ขุดเหรียญนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ใช้งานง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักแล้ว หรือใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนทราบอีกครั้งนะครับ วิธีใช้งานเว็บไซต์นี้นะครับ แค่ให้เพื่อนๆนะครับ copy นะครับที่อยู่ address ในกับ ของกระเป๋าเหรียญเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะขุดเหรียญไหนนะครับ จะขุดเหรียญไหนให้ copy ที่อยู่ของเพื่อนเหรียญนั้นนะครับ มาวางนะครับผมมาวาง ใส่ตรงนี้นะครับ มาวางเรียกว่าเพื่อล็อกอินเข้าระบบนะครับของ ใช้งานบนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งการใช้งานเว็บไซต์เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ แค่ไม่ได้เข้าไปยืนยันในอีเมล หรือว่ากรอกข้อมูลอะไรอย่างมากมายเลยนะครับ แค่ ใส่ที่อยู่ address กระเป๋าเหรียญของเพื่อนๆนะครับ ส่วน เหรียญนะครับที่ใช้ในการขุดเนี่ยมีอยู่ เขาให้อยู่มีประมาณ ห้า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญของ Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin และ อาร์ ซี เอ็กซ์ นะครับเหรียญ Tron นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ย ก็ง่ายมากครับ ส่วนตัวผมแล้วผม ขุดขุดเหรียญ ของ บี ที ซี นะครับ ก็คือ Bitcoin นะครับ ซึ่งการเข้าใช้งานเนี่ยเขาให้พลังงานขุดฟรีอยู่ที่ ห้าสิบ กิกะเฮิรตซ์ per sec นะครับ ซึ่ง ลิงก์ใช้งาน ผมก็ มีแนบไว้ ทิ้งไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกเข้าไป สมัครหรือลองใช้กันดูนะครับ หรือว่าใครใช้แล้วไม่ได้ผล หรือว่าใครใช้แล้วได้ผลก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรนะครับ ก็ส่วนตัวผมแล้วผมก็ลอง ใช้มาได้สักพักหนึ่งครับ แต่ยังไม่ถึงในการขั้นต่ำในการถอนนะครับ ซึ่งจะมาแนะนำนะครับการใช้งานหรือว่าให้เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ ระยะเวลาการใช้งานก็เหมือนเดิมครับ อัตราการขุดเหรียญ การจ่ายขุดเหรียญฟรีนะครับ เราก็ต้องให้เวลาในการขุดหรือว่าเวลาของ การทำงานของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งพลังงานให้ต่ำขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่แค่ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นนะครับ เอาไปขุดไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับเว็บไซต์นี้ ก็เว็บไซต์นี้ใช้งานง่ายครับ สามารถปิดเครื่องขุดครับ เราลงทะเบียนหรือว่า ใช้ ในการ เข้าล็อกอินเข้าระบบในครั้งแรกแล้วก็สามารถ ปิด โปรแกรมนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ขุดบนออนไลน์หรือว่าเปิด คอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดโทรศัพท์ขุดตลอดทั้งวันก็ ปิดไม่ได้เลยนะครับ สามารถทำงานออฟไลน์ได้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ Copy address ที่อยู่กระเป๋าเหรียญของเพื่อนนะครับ ชอบเหรียญไหนกดเหรียญนั้นนะครับ แล้วก็ เข้าไปกดที่ตรงนี้ ส่วนของใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ เหมือนกันครับ ภาษาอังกฤษ นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับคือผมใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยก็ใช้ง่ายเหมือนกันครับ คลิกไปตรงนี้ครับ ล็อกอินเข้าไปตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา หน้าแรกหรือว่าขั้นตอนแรกนะครับ มันจะมีพลังงานให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราดูพลังงานตรงนี้ ห้าสิบ ครับ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตามที่เขาให้มานะครับ ส่วน ใครนะครับ ใครที่อยากเพิ่มพลังงานขุดก็ง่ายมากเลยนะครับ เพิ่มพลังงานขุดก็ทำการซื้อนะครับ ซื้อพลังงานขุด คลิกตรงนี้เพิ่มพลังงานนะครับ ส่วนใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ เปลี่ยนได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า add power นะครับ การซื้อพลังงานขุดนี่ก็สำคัญมากนะครับสำหรับในการ ถอนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆถึงเลเวล ยิ่งเลเวลสูงนะครับ การถอนเหรียญของเพื่อนๆนะ ก็จะลดค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมมิชชั่นลงนะครับ ซึ่งพลังงานขุดฟรีเนี่ยเขาให้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระดับอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับ การถอนเหรียญเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ กว่าจะถอนได้นะครับ ก็ถ้าใครเพื่อนๆนะครับ ถ้าสายเติมหรือว่า ชักชวนเพื่อนมาใช้งานนะครับ ก็จะเพิ่มระดับหรือเพิ่ม อัตรานะครับ อัตราการแฮชสูงมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มระดับไปมากขึ้น แล้วก็ลดค่าธรรมเนียม ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยต่ำลงนะครับ ก็ การถอนเนี่ยก็จะ ถอนได้ ถอนได้มากนะครับ ซึ่งจะลด จำนวนเหรียญของเรานะครับ การค่าใช้จ่ายเหรียญเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็ ใช้งานเข้าใช้งานนะครับ เข้าใช้งานครั้งแรกวันที่วันที่แปดนะครับ วันที่วันที่สิบแปดนะครับ วันที่สิบแปดเดือนแปดนะครับ อ่าวันที่สิบแปดเดือนแปดเพิ่งใช้งานได้ไม่นานเองนะครับ ก็ส่วนมากเนี่ยค่า เขาเรียกว่าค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 อมมิชชั่นนะครับในการถอนการถอนเหรียญนะครับ ก็จะสูงนะครับ ผมยังไม่สามารถถอนได้นะครับ ซึ่ง เขากำหนดให้ค่าในการถอนเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการถอน ในการถอนเหรียญของผมนะครับ อ่าเห็นไหมครับระดับ เลเวลหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งนะครับสำหรับ อัตราการ hash นะครับเริ่มแรกที่เขาให้ฟรีห้าสิบกิกนะครับห้าสิบกิก hash per second นะครับ ซึ่งจะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับค่าคอมมิชชั่นในการถอนนะครับ นี่ครับ ค่าคอมมิชชั่นนะครับในการถอนก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เกือบเท่าตัวนะครับเกือบเท่าตัวในการที่เรา จะถอนเหรียญนะครับแล้วก็ต้อง ขุดไปยาวๆครับขุดไปยาวๆครับถ้าใครสายฟรีก็ขุดยาวๆจนกว่าจะถึง ขั้นต่ำหรือว่าจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เขา เสียค่าคอมมิชชั่นให้เขาด้วยนะครับถึงจะถอนออกได้นะครับ ก็การใช้งานนะครับก็มีประมาณนี้ครับ ซึ่ง ใช้งานง่ายนะครับแต่ ต้องขุด กันระยะยาวนะครับสำหรับ ใครที่สนใจก็ลองมาสมัครดูครับส่วนตัวผมนะสมัครมาแล้วนะครับใช้งานมาแล้ววันที่แปดวันที่สิบแปดเดือนแปดนะครับสิบแปดเดือนแปด แปดเดือนแปด ซึ่งผมต้องขุดให้ถึง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เหรียญนะครับ ก็ถ้าถึงจุดนี้แล้วผมก็จะลองเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะถอนได้หรือไม่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองมาสมัครดูนะครับว่า มันใช้งานยังไงใช้งานง่ายหรือไม่นะครับ ใครที่ เป็นสายฟรีนะครับก็ใช้งานได้สายเติมก็ใช้งานได้นะครับ ใครอยากเติมก็เติมครับใครไม่อยากเติมก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ทุกอย่างนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงซึ่งผมบอกไปแล้วคลิป เบื้องต้นหรือว่าคลิปคลิปที่ผมทำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับใครอยากลงทุนอยากได้เร็วก็ไม่เป็นไรก็ สามารถซื้อพนักงานขุดได้ นะครับ ก็ในเว็บไซต์นี้ผมก็จะลองดูกันยาวๆนะครับว่า มันจะถึงขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าถ้าผมถอนได้แล้วแล้วก็ ผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับว่า เว็บไซต์เนี้ยขั้นต่ำค่าคอมมิชชั่นเลเวลหนึ่ง ถอนอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องขุดอยู่กี่วันนะครับ ก็สำหรับคลิป ก็ ผมขุดมาได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนแปด วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ประมาณ สามวัน สามสี่ วันครับ ผมขุดได้ สามสี่ วันผมขุดได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับถือว่า เร็วค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ถ้า มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับว่าขั้นต่ำในการถอนเนี่ยเราต้องถอนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ การเสียค่าคอมมิชชั่นการขุด การขุดฟรีใช้พลังงานฟรีหรือขั้นต่ำในการถอนเราต้อง ทำยังไงบ้างถอนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนใครสนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ เจอคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะมาเสนอนะครับกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับ
People that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot of sounds. More when I was not around. Certain people that I know, they